สีแดงครับ กินทำลายหน้าเบี้ยสีขาว สีขาวใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่งไว้ สีขาวทิ่มเบี้ยสกัด สีแดงขึ้นม้า สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงดันเบี้ยขึ้นมา สีขาวจึงทิ่มสูง สีแดงถอยโคน สีขาวใช้เรือผูกเบี้ย สีแดงพัฒนาโคนขึ้นมา สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวจึงเดินเม็ด สีแดงเดินโคน สีขาวยกเรือขึ้นหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวจึงใช้เรือไล่ม้า สีแดงกินโคน จากนั้นสีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวใช้เบี้ยโต้ตอบ สีแดงกินซ้ำอีกครั้ง สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงจึงใช้โคนจับม้า สีขาวแก้โดยการใช้ม้าผูก สีแดงเพิ่มม้าอีกตัว สีขาวใช้เรือไล่ม้า สีแดงจึงกินเข้าโจมตี สีขาวเลือกที่จะถอย สีแดงลุกซ้ำ สีขาวหลบ สีแดง ลุก สีขาวจึงกิน สีแดงใช้เรือลุกซ้ำอีกครั้ง สีขาวต้องใช้ม้าปิด สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวถอย สีแดง ลุกคาดเรือ สีขาวหลบ สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินคืน สีขาวจับโคน สีแดงผูก สีขาวลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวไล่เรือ เรือแดงเดินหนี สีแดงถอยโคนไล่เรือ เรือขาวขยับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับเรือกดเบี้ย สีแดงพัฒนาโคนขึ้นมา สีขาวโยนโคนขึ้นไป สีแดงเดินเม็ดกิน สีขาวกินเบี้ยคว่ำ สีแดงเอาเม็ดรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุนมากัน สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวเอาเรือหนี สีแดงรุก สีขาวเดินขึ้นบน สีแดงปิดเกม รุกจน